ตัวชื่อแอน ข้าวเหนียว 10 บาท น่องสามชิ้น 70 หนังได้แล้วครับ 100 บาท ครับผม ขอบคุณมากครับ สะโพกชิ้นหนึ่งนะครับ สับไหมครับ ชิ้นไหนดีครับ สับด้วย 50 ครับ ครับ ผมนะครับ เท่าไหร่ครับ สับเจอหรอ สับหมด ชิ้นไหนดีพ่อ ครับผม สะโพกหนึ่งไม่สับ ครับ 50 ครับ ครับ ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ 450 ครับ ครับ เป็นไก่หนึ่งชุดนะครับ ลูกค้ามาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ เต็มที่ ไก่ลงหมดแล้ว แล้วก็ปีกชิ้นหนึ่งนะครับ 45 บาทครับ จริงเลยจริงเลย ครับ 45 ครับ ครับ เข้าครับ ขอบคุณครับ
เอาอะไรคะ
สวัสดีครับ
เอาไก่กรอบข้าวเหนียวสอง แล้วก็น่องหนึ่ง
ครับผม
สับไหมคะ สับ ไม่สับ
หนึ่งสอง
หนึ่งน่อง ห้าน่อง
เสียงใช่ไหม ไม่หรอ 55นะครับ ครับ ทัน ครับขอบคุณมากครับ ถามได้นะครับ อันนี้สับไหมครับ แล้วเธอไม่เคยตาหรอเก็บมาหรอ เก็บมาหรอ
เอาอะไรคะ ข้างในก็ไม่เหลือ
ตำรวจไม่ได้ เปิดเตาเปิดเตาเปิดเตา
เอาอะไรคะ
นี่ครับ ครับผม45นะครับครับ ไม่ขายเลย ตอนนี้ ครับผมนะครับ ที่เขาก็อาจจะอยู่ตารอบน้อยรอบสุดท้ายที่ไหน5 บาทถึง10 บาทเนาะได้ครับ
สีเหลืองน่องเหรอคะว่าน่อง
อืม
อันนี้ก็
เอาข้าวใส่ไหนบ้างครับ
เอาใส่ขาใส่เลย
อ๋อ มี5 บาทกับ10 บาทใส่ไหนก็ได้นะไม่ไง
ข้าวเหนียว10 บาท
เอามามีทั้งหมดเท่าไหร่
ของแม่ก็10
105 บาทนะครับ สแกนด้านข้างนะ105นะ
ข้าวเหนียว10 บาทเนาะ 10 บาท
สีเหลืองให้ มีครับมีครับ ครับ
เอาสีเหลืองเหรอ
มาจากสีเหลืองจะพูดได้ยัง ครับผมมาครับ
เอาให้
มาปากกาอะไรไปเลย
สีเหลืองไม่เอาตังค์เอาไปแล้ว สีเหลืองไม่เอาไปขายเพราะว่าเราขายไม่ได้ แต่ถ้า
50 บาทครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เอาน่องไก่หนึ่ง ข้าว5 บาท
ได้ครับ อะไรพี่อันนี้ได้ใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวแถมให้ครับ ครับทั้งห้าพี่ ครับ
ขอข้าวของพี่อยู่พวกขโมย
ที่ต้องก่อขี้อ่ะ ครับผมขอบคุณมากครับ
ตำไทยหมูยอหนึ่ง
ไทยหมูยอหนึ่ง
ข้าวเหนียว10 บาท
ได้ครับผม